สบายดีพี่น้อง
กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบอร์สมองสุบอน
สี่การพี่น้องเอ้ยกำลังเฮ็ดห่อเขา
วันนี้มาพบมาพอกับซองแม่ขิงคำบ้านนา เตรียมเห็ดห่อเข่าพี่น้อง
เลือดเก่าพี่น้องเอ้ย
เดือนเก่าดาบเป็นประเพณีของทางฝั่งลาวเฮา
เก่าดา ประเพณีของลาว
กำลังพากันจัดเตรียมพี่น้อง มีอาหารเฮาหลายแนวอยู่มื้อนี้เนาะ
มีอาหาร ปีเพราะว่าได้กินปี
สิเป็นจีโลอาหาร
ปีละเทื่อพี่น้อง
ปีละเทื่อ หมากไม้ก็เกือบคุณ
ต้องเฮ็ด จะให้
ถูกสนิทเนาะ เป็นประเพณีทางฝั่งลาวเฮาพี่น้อง
ต้องเฮ็ดคุปีพี่น้อง
เฮ็ดกุปีเดือนเก่าดับ นี่
หากจักได้
เป็นยามเห็ดโต
หากจักได้กินบ่ได้กินหักคนพาเฮ็ด พ่อแม่พาเฮ็ด
จีหล่อซีนปลา อาหารทุกอย่างหน่อไม้พี่น้อง
อย่างแหละเป็น
เดี๋ยวไปหากับปลาคูน หมากไม้ก็สิมีหลาย เมนูเนี่ย มีทั้ง มะละกอหมากเกี้ยง
มักโตก
หมากองุ่นขนมพี่น้อง
เฮ็ดแล้วก็ใส่ตู้เย็นแม่นล่ะพี่น้อง
ขนมโม
อย่ามันบูด
กล้วยเขามีแล้วได้ไหม
ใส่แล้ว
แม่นกล้วยดีนะ มะฮุ่งก็มีแล้วเหลือแต่หมากซิดากับหมาก พิลา
เพีย
ขิงคำ
ไว้ที่เบา
กำลังอันซอยพี่น้องเอ้ย
มีทั้งอัน มีทั้งห่อเมียงห่อหมาพี่น้องทางนี้กัน
มันได้ มันได้แนวละเก้าอย่าง
มีปลาร้านะพี่น้อง
กีฬาโอโลกีฬา
เมียง กอกยมกอกยา
มาลิ
ยาสูบเมียงหมาก
มาลิ
ง่ายๆ เดี๋ยวทำแม่กับคิงคำสิพากันเห็ด ซอยกันเห็ด
จัดใส่แล้วแม่ล่ะ จัดใส่
นี่เป็นจานเท่าใส่
ใส่ทุกชนิดได้คิงคำ
ใส่แน่ละอันละอันละอันก็เอ้ย
ใส่ทุกอย่างได้คิงคำ
ใส่ทุกอย่างปรุงเม็ดละปรุงเม็ดละเอาใส่ นี่นี่นี่เอาใส่แบบนี้ได้แบบ
ทับทิมบอก
ฮะ
ทับทิม
ทับทิมแม่น
นี่นี่ปอกใส่
เป็นกระทงเนาะ
ใส่สลานบอก
อืมใส่แน่ละอย่างมันจะบ่ลืม บ่แม่นผ้าเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดพี่น้องเอ้ยประเพณีของเรา
ขนมมุก
หอดยามมันแหละกัน
อีกคำตูดไปอีกลูก ตูดไปอีกอันนี้นี่
หอดยามแล้วก็ต้องได้เฮ็ด
อาหารตัวนี้นะ
นี่
เป็น
จีหลอกกระดาษเด้หนึ่งปลา
ข้าว
พริกลวกหน่อไม้ พริกหน่อไม้
พี่ข้าวกับแม่ใหญ่พากันเตรียมจัด
จิ้ม มาเนี่ยก็ร้อย
ฮะ สตีมาแล้ว อ๋อ
เพื่อเห็นหนาว
เอาเลย ต่อไป
เดี๋ยวเราใส่กับประมาณตีสามนะพี่น้องตีกองเด็ก
ยังเลิกแล้วก็ลงยายพี่น้อง
ลงยายพี่น้องจ๋า เราก็สิลงยาย
กินก็ทวนทวนแล้วก็ลงยาย
ทิ้งคำสิ คือบุตื่นบ่ทันหรอก
ฮะ
คือสิตื่นบ่ทันหรอก
นี่คำตื่นมาท่านบ่
เนี่ย
ให้ ให้ปุ๊บ
ลูกก็แค่แหละสิลูก
ลูกแค่แล้วก็ดึงขึ้นมา
โอ้อาหารเฮา
บนบอกแนวใส่ของเขา
เนี่ย กินแสบได้พี่น้องกันเอาไม้
เก้าอย่างบ่แม่
เก้าอย่างเดือนเก้าก็ต้องเก้า
ทุกอย่างต้องเก้า เดือนสิบกับสิบ
เดือนสิบกับสิบห่อพี่น้อง
โอ้ทำไมยาย
ประเพณีลาว เดือนสิบก็เป็นสิบห่อเดือนเก้าก็เก้าห่อ
หนึ่งกับหนึ่งห่อ
กะเกียมไว้
เกียมเนี่ย
เออ
ตีกองเด็กตีหนึ่งตี
พาลูก
หมักบกหมักบกบกบก
สองเนาะ
พาลูกพาเต้าเห็ดพี่น้อง
เออกระบอกกระบอก เอากระบอก
เพื่อว่า บาดแล้วก็กินคำใหญ่มากอะ
สิได้หูจัก
สิได้รู้จัก รู้จักเหตุเหตุเหตุข้องมันประเพณีพี่น้องเอ้ย
บ่ลืมพี่ลืมคอง ทางบ้านเฮาจะทุกคนเนาะ ทุกคู่ทุกคน
ทุกคนที่เห็น
แม่นพี่น้อง
ใครอยู่มากก็ต้องได้เขามา
เหตุการณ์เบิดทุกครอบครัว
ก็ต้องได้หู
ทุกครอบครัวต้องได้เหตุสิ่งนี้
นี่ บ่มีก็ต้องได้หาหลักหากุเลยพี่น้องเอ้ยเงินคำก็ เหาะยามนี่มาแล้วกูถือกูบ่มีก็ ต้องเฮ็ดบ่เฮ็ดพยันพ่อแม่ให้ยา หากแกเพิ่นสิได้กินหรือบ่แล้วหากว่าเพิ่นเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย
นกรลำบ่
ก่อนลำเนี่ยฟังก่อนลำแล้ว คำบ่เฮ็ดแล้วบ่ได้ฟังเพิ่นลำ มาหาคิดโลดพี่น้อง บ่มีก็พากันเสาะกันหา ต้องได้ให้เฮ็ด หีดของมันให้พ่อแม่ได้กินเพิ่นว่า จักสิได้กินหรือบ่ได้กินก็บ่จักให้เฮ็ด เอาหีดเอาของ มันเรือก็ใส่กระโหลกค่ะ
เรือลายก็ใส่หลายๆ
มันเป็นสิ่งแบบ
ใส่หลายๆ
สิ่งสิ่งมัวสิ่งคุ้ย สิ่งหมู
ปลา
ปิ้งปลาปิ้งกบ
หมากไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
หมากไหม้ ของก็มีแต่แพงๆซื้อของมาเสียหอเขา หมดบักลายพี่น้องเอ้ยถือผู้บ่มีกะ หาเงินจนเปิดสิได้เนาะ
เบิดเบิดหลายแสนเบิดหลายพันเติบพี่น้องประมาณสองพันกว่าบาท
หลายพันเติบ บ่เฮ็ดก็บ่ได้
นี่ อันนี้สิเป็นเมียงหมากปลาแดก
เอาบ่วงมาละ เอาบ่วงมามาตักปลาแดกสนะโอ้ยโอ้ยย่างอันนี้เนาะ
ตักปลาแดก กระโบกบ่
เขาคันเขาบอกว่านี่สิลืม
หอยแม่แม่เฒ่าเลย แต่อีร้อยฟูอันนี้แล้วว่า
เขาขีดไปบอกว่า
กินข้าวมาเอาอันบ่วงมาให้แม่ยายตักปลาแดกละกันเอาทงทงยางมาใส่ลูก
ปลาละ
นี่ ก็แกกินข้าวเนาะกินข้าวแล้วล่ะกินสมกินสมแล้วล่ะก็ สูบบุหรี่ ยาสูบเคี่ยวหมาก
บุหรี่ไฟฟ้า
เบิ่งแม่สิตักปลาแดกสกันนี่เป็นหยังเนาะ
ฮะ
ว่าสกันนี่เป็นหยัง
ก็หวดเสร็จแล้ว
เนาะ
จ้ะสิเออ บ่ได้หวดได้แม่ เฮ็ดกระทงให้อย่างดี
ปลาแดกพี่น้องเอ้ยเอา
ตักปลาแดกหวดเมียงหวด
ปลาร้า
ปลาร้า ลาห้องปลาแดกไทยห้องปลาร้าบ่กี่คำ
แม่น
ยาสูบมันจะกระปะปงเสร็จนี่ละแม่ ซองอันหนึ่งซองหนึ่งกันแล้ว
ยาหนึ่งยาหนึ่งยา
เขาเลยยังทันได้ใส่ไปเอามา
อย่างละทุ่งอย่างละทุ่ง
กินข้าวมะขาวมาใส่น้ำ บ่รอขาวห่อนบ่ พวกสิตื่นมาไว้อย่างเนาะหอยไว้แล้ว เขาเย็นแล้วแหละ
ตื่นหนึ่งบ่
เอาเอาเขามาลูก
เขาแกทับทิมแล้วจ้ะ
เอาเขามาใส่ ปั้นหนึ่งปั้นหนึ่ง
ยกมาให้แม่มาติดนะเนี่ยมา
ติ๊บ เอาติ๊บตัวทะเลกิน
เขาเย็นมาจากไหม
บ่เขาเหาะหากันหนึ่ง
ให้เขาถูก
เขาเหาะหากันหนึ่งซุปนี่แหละ
ฮะ
อืมอืม
ใส่เขาลายๆพี่นาที่ได้เขาลายๆ
นะยายนำ กินน้ำสปาย
เออกินข้ามซอยไม่ใหญ่เฮ็ด
ถ้ากินข้ามใส่ถ้ากินข้ามเห็ดเนาะ อันละเห็ดบ่เป็นดอกตัวน่ะ
เอาละใส่ถุงยาง
ใส่ถุง
บ่มีคอได้มีแต่ซื้อได้ โอ้ <laughs> พอยองหน้านั่นแล้วนะในสั้นชมพู่น่ะ นั่นล่ะเอ้ยต้นลุ่มนั่นน่ะ
ตัวกลางอ่ะ
อืม
เราจะเอากาไปตามจะมาคอผลแล้วเนาะ
โอ้ยแนวมันเลยว่า
โอ้ย
thank you
คู่หนึ่งคู่หนึ่งบอก
คืดอยู่บ่แนวนั้น <laughs> ยันบ่มี
บอยผมมีในสมองแล้วล่ะ เอาไม่คือเก่าเลยอย่าลืมนะมือแรงเด้อ
<laughs> ฮะ
มือแรงวะอย่าลืม
นี่เตรียมพร้อมละ
โอ้ยกูสิไปถ่ายกันสองตีสองครึ่งนะ
ตีสองครึ่งบ่จะสิออก
ก็นั่งทาอยู่ท่า
ก็สบายแต่ว่าเบิ่งดู
สบายกว่า
เฮ้ยแล้วก็ใส่ตู้เนี่ย เนี่ยมันบูด
กินข้ามซอย
อันนี้จะมีมา
โอ้พ่อใหญ่พามมา จักเพิ่นจะไปใส่
เป็นพลัมผลโลกเนาะเอ้ยผลมนุษย์มนา
คือมาไวแท้ มานี่แหละ
จะไปล่ำผลมนุษย์มนา จะสิได้บาปหรือสิได้บุญเนาะ
เออสามอันนี้เอ้า อย่างคือเรือสี่อันหนึ่ง บ่เห็ดลายเกินบ่แม่
โอ้ยบ่ได้เกินแต่พอดีขู่กันได้ลูก
เอ้าอันนี้เรือสามอันนี้เรือสี่
โอ้แม่พาม แล้วแหละเห็ดนะ
อันนี้แหละ
ฮะ นี่แหละย่างบ่
ว่าเราสิสน เราบ่สนใจกับเขาเจ้า เงินการชีพเราหายแล้วบ่
ย่าง
กินสิ่งเบิดเด้อพี่น้องเงินพญาบ่หายลาว เงินเราก็สูง
เตรียม
ยังเตรียมแม่เว้ย
โอ้ไม่ตาจักโผมาใส่พี่น้อง <laughs>
แม่ตาเพิ่นก็
บ่ได้ห่อบ่ได้บ่ได้มือห่อบ่ ให้ให้เด็กจัดการ
เด็กจัดการแล้วก็เด็กก็ห่อมา
นี่ตัวนี้ท่านเลยได้
อ่า
เตรียมพร้อม ใส่ตู้เมียนแม่เลย
เลยคือกันอะไรนี่
มาจากเงินผู้อื่นชอบเนาะ
บ่บูดดอก
มันขวบ
เดี๋ยวตีสอง
อันนี้นะขวดแล้วนะตัวนี้
แม่
เออ ไปลงนะใส่วะ ใส่ไปใส่มาเรือ
มันเรือพี่น้องเรือก็ใส่เลย
<laughs>
เออเนาะตัวนี้ได้สอง
ครบบ่ขี้ข้ามบัดนี้
พี่น้อง
คือว่าคนได้สิบเอ็ด
แล้วเสร็จสมบูรณ์พี่น้อง
เก้าธงพี่น้อง
สอง
เข่าตู้
เอ้ย
ห้าหกเจ็ด
เดือนสิบกับสิบธงเลยพี่น้อง
เดือนเก่ากับเก่าทง
เดือนสิบเดือนสิบเพ่งก็ได้เห็ดอีกสิบหกสิบธง
ติ บอก
เออเห็ดแล้วเดือนสิบเพ่ง
อุ้ยอืม
ในอีกสิบสี่สิบห้ามื้อก็เห็ด
ฮะ เบิ่งหน้าแล้ว เอาล่ะพี่น้องเฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋ากับสบายดี
พี่ น้อง